สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Cx8 นะครับ รถพี่ไก่มาเปิดระบบ Mrcc Stop and Go แล้วก็ปลดล็อกหน้าจอ แล้วก็ตัวระบบนี่ Paddle Shift นะครับมาใส่เพิ่ม ก็ Paddle Shift เอาไว้ใช้เกียร์นะครับ สามารถกดที่เกียร์ D ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ไก่กดโชว์หน่อยดิ กดลบครับ กดเกียร์ลบ มันก็ได้ขึ้น DM เห็นไหมฮะ DM 3คราวนี้เปิดระบบ Stop and Go ครับออกขวาเลย ออกขวาคราวนี้พี่ไก่เหยียบไป เหยียบคันเร่งไปหน่อย มันจะได้ไม่ช้ามาก Stop and Go คืออะไร คือระบบ Cruise Control ที่ทำงานที่ความเร็วต่ำนะครับ ปกติเนี่ยมันจะทำงานที่ 30ถึง145 นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูนะครับ ว่าเวลาที่มันหยุดจนเป็นศูนย์เป็นยังไง พี่ขับตามแท็กซี่คันนั้นไป พี่เจอรูปรถไหมตอนนี้ มันเจอรูปรถไหม
เจอครับ
มันเจอนะ คราวนี้ พี่ถ้าเพื่อไม่ให้แบบว่าเสียวมากพี่ก็ เนี่ย ไม่ต้องแตะเบรกนะไม่ต้องแตะเบรกรอบนี้ มันจะเบรกให้เองเลย เนี่ยนะครับ พี่ไก่ก็ไม่ได้แตะนะครับ ตอนนี้รถก็จะหยุดจนเป็นศูนย์ให้ ปกติต่ำกว่า 30 cruise control จะยกเลิกนะครับ แต่พอเราเปิดระบบ Stop and Go แล้วนะครับ เราไม่ต้องมานั่งแตะเบรกอีกต่อไปนะครับ มันก็จะหยุดจนเป็นศูนย์ให้ เมื่อมันหยุดจนเป็นศูนย์ติดต่อกันจนเป็น 4 วินะครับ มันจะขึ้นคำว่า hold ให้ครับ พอมันขึ้นคำว่า hold เสร็จปุ๊บ เราก็รอพอไฟเขียวเมื่อไหร่คันหน้าไป เราแค่กดปุ่ม resume หรือแตะคันเร่งก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมไม่ชอบแตะคันเร่งมากกว่า เพราะว่าเวลารีซูมที่มันออกตัวช้าผมก็จะแตะคันเร่ง พอเดี๋ยวคันหน้าออกปุ๊บเราก็แตะคันเร่งส่งไปหน่อยนึง แต่ถ้าคันหน้ามันยังหยุดอีกนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะ รถมันก็จะสามารถที่จะหยุดให้เองโดยที่เราไม่ต้องเบรกนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะแค่แตะคันเร่งแล้วก็ปล่อย มันก็จะไปไหลไปต่ออย่างเงี้ยครับ ถ้าคันหน้าหยุดอีกเราก็หยุดอีกอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายมากครับ ระบบนี้มีอยู่แล้วนะครับในของ Mazda นะครับ เป็นหนึ่งใน iActive Sense เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะพี่ ขึ้นตึกเหมือนเดิม ตัวเนี้ยไม่ต้องตัดต่อสายไฟไม่ต้องอะไรเลย เพราะว่าแค่เปิดระบบนะครับ เนี่ยมันก็จะหยุดให้เอง แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเราต้องแตะเบรกครับพี่ ตอนนี้อยู่ที่ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วน Paddle Shift นี่ก็ 3,000 บาท เป็นอุปกรณ์ของแท้เบิกศูนย์เลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Clever Solution by A นะครับผม โอเค